ผู้หญิงที่เขาเห็นคุณค่าของตัวเองนะเขาไม่เคยรู้สึกว่าการที่เขาเคยหย่าร้างมามีลูกติดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรเลยดังนั้นการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเดินมาแล้วบอกว่าผมรักคุณผมไม่เคยมองว่าไอ้เรื่องหย่าร้างหรือลูกติดมันเป็นปัญหาแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกซาบซึ้งผู้หญิงที่จะซาบซึ้งกับอะไรอย่างนี้ได้คือผู้หญิงที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหนโอ้ดูสิเขารักฉันเขาไม่เห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงที่หย่ามาลูกติดอายุเยอะผู้หญิงที่จะซาบซึ้งแบบนี้ได้เพราะเธอไม่รู้ตัวเองมีค่าแค่ไหนแต่ผู้หญิงที่รู้ตัวว่าตัวเองมีค่าแค่ไหนก็จะแบบอย่ามาแล้วไงอะลูกติดแล้วไงอะฉันก็เป็นฉันแล้วฉันก็มีดีของฉันถ้าคุณเห็นก็ดีคุณไม่เห็นไร้รสนิยมตาต่ำเองก็ไปไกลๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นก็ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นอ้าวว้าวเธอเห็นค่าฉันไม่ก็อ้าวก็เป็นเรื่องธรรมดาก็กูเป็นอยู่แล้วเอาอย่างเงี้ยสมมติผู้หญิงสูงๆเดินมาคนนึงมีผู้ชายคนนึงมาบอกว่าคุณสูงหุ่นดีจังเธอรู้สึกตื่นเต้นอะไรมะก็กูรู้อยู่แล้ว